สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ สิบสาม ตุลาคมนะคะ วัน ครบรอบวันสวรรคตของพ่อหลวงรเก้าของพวกเราปวงชนชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกปีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ ตื่นเช้าขึ้นมา มาทำบุญตักบาตรนะคะ พอดีที่ห้างเนาะ ที่ห้างใกล้ๆบ้านนะคะ เขาจัด ทำบุญตักบาตรเขานิมนต์พระมานะคะ ก็มาร่วมทำบุญตักบาตรแล้วก็ มาเลยมา ไหว้พระในวัดธาตุทองตรงวัดคือตอนนี้อยู่ตรงวัดธาตุทองนะคะ ใกล้ๆบ้านค่ะ เป็นวัดกลางกรุงนะคะ เป็นอารามหลวง เป็นวัดประจำก็ว่าได้ พอดีวันนี้นัดเพื่อนสาวไว้นะคะ ว่าจะมา จะมาฟังพระสวดด้วยกัน พอดีตอนที่เข้ามาไหว้พระนะคะ ก็เจอเจ้าหน้าที่เขากำลังเตรียมพิธีเตรียมงาน เตรียมสถานที่อ่าเตรียมสถานที่ดีกว่านะคะ ก็เลยเข้าไปถามเขาว่า อ่า วันนี้มีงานเหรอคะอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าครับ อ่าเพื่อ เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อัน หาที่สุดไม่ได้นะคะ พูดไม่ได้เลยเรื่องนี้ <laughs> จริงๆมากถึงท่าน เออ แล้วก็พิธีงานพิธีจะเริ่มบ่ายสามนะคะ หญิงปลวกมาถึงตอนสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเช้าเนาะ ก็เออตั้งใจว่าจะ จะจะนั่งทำสมาธินั่งชมนกชมไม้อยู่ที่นี่จนถึงจนถึงเวลาที่ถึงเวลาอันสมควรนะคะก็ก็ยังไม่กลับบ้านก็นั่งเล่นที่นี่นะคะ ก็นั่งเล่นก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเออเอาวิดีโอเอาโทรศัพท์มาอัดคลิปดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ รอบๆวัดธาตุทองนะคะ พระอารามหลวงแห่งนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ตกใจอ่ะ นี่เจอต้นไม้สวยต้นไม้มหัศจรรย์ไม่รู้นะว่าเขาชื่อต้นอะไร ที่นี่ที่ไหนน่ะเหรอคะ ที่นี่ก็คือวัดธาตุทองนะคะ วัดที่ ใกล้ๆกับบ้านที่หญิงปัวอาศัยอยู่นะคะ วัดธาตุทอง สวัสดีค่ะคุณเหมียว สบายดีไหมคะ ทักทายกินข้าวเที่ยงหรือยังลูกฮะ กินข้าวเที่ยงหรือยัง อ๋อ มามาไหว้พระทำบุญ แล้วก็ ตอนบ่ายสามเขาจะมีงานใช่ไหมก็เลยแบบว่า นั่งเล่นรอ สบายดีใช่ไหมกินข้าวแล้วนะ เดี๋ยวกินข้าวยังไม่ต้องกลัวเรานะเรามาดี อืมสวยนะเราอ่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร คนสวยชื่ออะไรคะ อ่า โอเคไม่รบกวนแล้วนะไปต่อนะ เห็นไหมคะ นี่ต้นศรีมหาโพธิ์จากศรีลังกานะคะ สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศวิหาร พระองค์ท่านได้ มาปลูกไว้นะคะต้นต้นศรีมหาโพธิ์ <laughs> Pigeon วันนี้วันหยุดเนาะ ออกมาทำบุญนะคะพอดีแบบว่า มาไหว้พระที่วัดธาตุทองพอดีเจอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าบ่ายสามจะมี งานพิธีรำลึก รำลึกเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรดี อ่า เอ๊ะจะเรียกว่า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้ ให้พระองค์ท่านนะคะให้พ่อหลวงรอเก้าของเราไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะแต่คิดว่า ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงห้าโมงเช้านะคะก็เลยแบบว่า ขี้เกียจกลับไปอยู่บ้านอ่ะขี้เกียจกลับห้องเนาะอยู่ห้องก็ไม่มีอะไรทำก็เลยอ่านั่งเล่นอยู่ที่นี่นั่งทำสมาธิแล้วก็เดินเล่นดูต้นไม้เพื่อรอเวลาบ่ายสาม จะได้ร่วมพิธีด้วยนะคะนัดเพื่อนสาวอีกคนมานะคะแต่ว่า นาง นางมีภารกิจอยู่ที่บ้านนะคะบอกว่าเดี๋ยวมารีดผ้าให้คุณสามีก่อน จริงๆถ่ายคลิปไม่เป็นอ่ะเป็น เป็น YouTube ได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็อยากทำเนาะใจรัก จะไม่ทิ้งฝันนะคะ ชอบ ดอกไม้ จริงๆวัดที่นี่ก็เป็นวัดประจำประจำนะคะมาบ่อย เดียวดายมาไร้คู่ นกพิราบน้อย จริงๆก่อนหน้านี้เยอะมากเลยนะตอนที่ตอนที่ถ่ายครั้งแรกอะแต่พอดีมีเจ้าหน้าที่เนาะเขาเปิดเขาเรียกว่าเปิดอะไรอะ ไซเรนใช่ไหม นกตกใจนะไม่พอเพียงแค่นกตกใจนะยิ่งปวกยังตกใจเลย ร้องลั่นเลยเมื่อกี้ วัดกลางใจเมือง ก็จะมีผู้คน ทยอยกันมาไหว้พระนะคะ บรรยากาศรอบๆวัด เป็นวัดที่สวยมาก เห็นผู้หญิงเสื้อเหลืองไหม <laughs>